ฟ้ากับทอยนั้นเคยรักกันมาตั้งหลายปี แต่แล้วจู่ๆ ฟ้าก็ทิ้งทอย ไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ทอยเสียใจมาก กินเหล้าเมายาจนไม่เป็นผู้เป็นคน จนในที่สุด ทอยก็ได้มาเจอกับแบม แบมเป็นผู้หญิงที่ดูแลเอาใจใส่ทอยมาตลอด แรกๆ ทอยก็ไม่ได้ชอบแบมหรอก รักเหมือนเพื่อน แต่แบมนั้น แอบชอบทอยมาตั้งนานแล้ว เธอจึงดูแลเอาใจใส่ทอยเป็นอย่างดี จนในที่สุด ทอยก็แพ้ความดีของแบม ทั้งสองก็เลยตกลงอยู่กินกัน จนมาวันหนึ่ง จู่ๆ ฟ้าก็โทรมาหาทอย บอกว่า เธอจะกลับมาเมืองไทย เธอไปมีผัวอยู่ต่างประเทศ ทอยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เกรงใจแบมก็เกรงใจ แต่เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธฟ้า แต่เขาก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ก็แค่แฟนเก่า ฟ้าบอกกับทอยว่าจะกลับมาเมืองไทย แต่ไม่รู้จะไปพักที่ไหน ทอยก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็เลยบอกว่าให้มาพักที่บ้านตัวเองก่อน เดี๋ยวเขาจะคุยกับแบมเอง ฟ้ารู้ว่าทอยกับแบมนั้นอยู่กินด้วยกันแล้ว แต่ฟ้าคิดว่าเธอจะกลับมาทวงเอาคนรักของเธอคืน แต่เธอบอกกับทอยว่า เธอแค่อยากจะมาเที่ยว เธอไม่กล้าบอกทอยตรงๆว่าเธอเลิกกับผัวฝรั่งของเธอแล้ว เมื่อทอยกลับมาถึงบ้าน ทอยก็เลยคุยกับแบม แบมครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกกับคุณ ขอร้องคุณด้วย มีอะไรเหรอคะทอย ก็ ฟ้า เขาเป็นเพื่อนเก่าของผม เขาไปทำงานอยู่ที่เมืองนอก ทีนี้ก็จะกลับมาบ้านเรา เขาไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหน ผมก็เลยบอกว่าให้มาพักอยู่กับเราก่อน คุณจะว่าอะไรไหม เพื่อนเก่าคุณเหรอคะ ใช่ครับ เพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียน เธอจะมาพักนานสักเท่าไหร่ล่ะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คงจะมาไม่นานหรอกมั้ง เธอแค่มาเที่ยว แล้วเธอมาคนเดียวเหรอคะ ใช่ครับ งั้นก็มาพักได้ค่ะ แบม ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่มีอะไรนี่คะทอย เพื่อนของคุณก็เหมือนกับเพื่อนของแบม คุณไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ ขอบคุณมากครับ แล้วเธอจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ เย็นนี้แหละ เดี๋ยวเราออกไปรับด้วยกันนะ ได้ค่ะ ถ้างั้น อาบน้ำแต่งตัวกันออกไปเลยดีกว่า โอเคค่ะ จากนั้นทั้งสอง อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมออกไปรับฟ้า ที่สนามบิน ทอยไม่ได้บอกฟ้าหรอก ว่าจะออกมากับภรรยาของเขา เมื่อไปถึงสนามบินแล้ว ฟ้ามองเห็นทอยก่อน เธอก็จำได้ดี เธอลืมไปว่า ทอยนั่นมากับภรรยา เธอวิ่งเข้าไปสวมกอดทอย อย่างลืมตัว แบมยืนอยู่ตรงนั้น แบมก็ตกใจ ทอยเองก็ตกใจเหมือนกัน คิดไม่ถึงว่า ฟ้าจะทำแบบนี้ เออ ขอโทษทีค่ะ ฟ้านึกขึ้นได้ว่าทอยมากับภรรยา สวัสดีค่ะ คุณฟ้า สวัสดีค่ะ คุณ แบมครับ ภรรยาผมชื่อแบม ค่ะ คุณแบม ฉันลืมตัวไปค่ะ ฉันกับทอย เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว แบมยิ้มให้กับเธอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือหรอก เพื่อนก็คือเพื่อน ฟ้าแอบเบะปากคิดในใจว่า ทำตัวเป็นแม่พระ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะทวงคนรักเก่าของฉันคืน ฟ้านึกในใจ เออฟ้า กลับบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวแวะซื้อของไปทานกันที่บ้านดีกว่า หรือว่าจะไปทานร้านอาหารดี ก็ดีนะคะ ฟ้าบอกกับทอย ทอยหันมามองหน้าภรรยา ไปสิคะ ทานที่ร้านอาหารก็ได้ จริงๆแล้ว แบมกับทอยไม่ค่อยออกมาทานอาหารข้างนอกหรอก แบมไม่ค่อยชอบออกมาอยู่ข้างนอก แต่เมื่อเพื่อนของเขามา เธอจะเสียมารยาทได้ยังไงกัน ทั้งสามพากันเดินไปที่รถ แบมกำลังจะเปิดประตู ฟ้าก็เลยเดินมาหา เออ คุณแบมคะ ฉันขอนั่งข้างหน้าได้ไหมคะ ฉันเป็นคนแพ้นะคะ แบมหันไปมองหน้าสามี ทอยเงียบ ก็ได้ค่ะ แบมก็เลยนั่งข้างหลัง ฟ้าเปิดประตูขึ้นไปนั่งเคียงข้างกับทอย ฟ้าหยอกเย้ากับทอยไปเรื่อย แต่ทอยนั้นก็ไม่ค่อยพูดหรอก มองกระจกหลังบ่อยๆ เขาเกรงใจภรรยานั่นเอง แบมคิดในใจว่า นี่เพื่อนเก่า หรือว่าแฟนเก่านะ แบมเริ่มจะสังเกต แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา แบมยังคงตีหน้าเนียน เธอไม่เป็นคนเสียมารยาท เธอเป็นคนเรียบร้อย เมื่อไปถึงร้านอาหารแล้ว ทั้งสามก็เดินลงไปด้วยกัน ฟ้าเกาะแขนของทอยในขณะที่แบมเดินตามหลัง เออ ทอยคะ เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว ฟ้าคิดถึงคุณมากเลย ฟ้าพูดกับทอย แบมได้ยินหมดทุกคำ แบมเริ่มรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ขณะที่เธอเดินมากับสามีเธอ เธอก็ยังทำแบบนี้ต่อหน้าต่อตาของแบมเลย ทอยหันมามองแบม แล้วก็บอกกับแบมว่า เออแบมครับ คุณจะสั่งอะไร สั่งเยอะๆเลยนะ ได้ค่ะ เมื่อไปถึงร้านอาหารทั้งสามก็เข้าไปนั่งด้วยกัน นี่ ทอย อยู่ที่เมืองนอกนะ ฟ้าคิดถึงทอยตลอดเลยนะ เราไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว แล้วทำไมคุณถึงติดต่อผมได้ล่ะ ก็เห็นใน เฟซบุ๊ก นะคะ อ๋อเหรอครับ แบมกำลังก้มสั่งอาหารอยู่ สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็น หูเธอก็แอบได้ยิน ทั้งสองคุยกัน ทอยนั้นไม่ค่อยคุยหรอก ส่วนมากจะเป็นฟ้า ที่ชวนคุยมากกว่า สงสัยทอยจะเกรงใจแบมนั่นแหละ แบมคิดในใจ แต่ถ้าอยู่ลับหลังเธอล่ะ พวกเขาจะขนาดไหน แบมคิดในใจว่า ถ้าไปถึงบ้านก่อน ถ้าอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้ว เธอจะถามเขาว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นแฟนเก่า หรือว่าเป็นเพื่อนเก่ากันแน่ แบมคิดเอาไว้ในใจ นี่แกทอย อาหารที่คุณโปรดเลยนะ ทานเยอะๆค่ะ ทอยรู้สึกเกรงใจภรรยามาก เขาคิดว่า แบมคงรู้สึกไม่สบายใจ แต่เธอก็ไม่แสดงออก เธอได้แต่นิ่งเงียบ ส่วนฟ้า พูดเอาพูดเอาอยู่ฝ่ายเดียว ทอยคิดในใจว่า คงจะมีปัญหากันแล้วล่ะ แบมเขาเป็นคนมีมารยาท แต่ถ้าอยู่ด้วยกันสองคน เขาถึงจะถาม ทีนี้แหละ เธอจะตอบคำถาม เธอว่ายังไงดี เพราะทอยบอกกับแบมไปว่า ฟ้าเป็นเพื่อนรักของเขา ไม่ได้เป็นแฟนเก่า ทั้งสองทานข้าวไปเรื่อย ฟ้าก็คุยกับแบม แต่ไม่มากนัก ส่วนมากจะคุยกับทอยซะมากกว่า เมื่อทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ชวนกันกลับ ทอยขับรถไปเรื่อยๆ สายตาก็แอบชำเลืองมองภรรยาที่อยู่ข้างหลัง แบมจ้องหน้าสามีอยู่เหมือนกัน เหมือนจะบอกว่าไปถึงบ้าน ต้องมีเรื่องคุยกันแน่นอน ทอยรู้สึกเสียววูบวาบไปทั่วร่างกาย แบมเขาไม่ค่อยพูด แต่ถ้าเขาได้พูดเขาจะพูดหนัก ส่วนฟ้าก็พูดไม่หยุดไม่หย่อน แล้วก็ยังนั่งเบียดเบียดเขาอีก เออ คุณแบมคะ คุณอยู่กับทอยมาตั้งกี่ปีแล้วนะคะเนี่ย ก็สองสามปีละค่ะ เหรอคะ แต่ฉันกับทอยน่ะ อยู่ด้วยกันตั้งห้าหกปีเลยนะคะ แม่พอได้ยินเช่นนั้น ฟ้าบอกว่าเธออยู่ด้วยกันกับทอย อยู่ด้วยกันในฐานะอะไร แบมก็ยังเดาไม่ออก แบมก็เลยบอกเขาไปว่า เหรอคะ ใช่ค่ะ แบมอยากจะถามเหลือเกินว่า ฟ้าอยู่กับทอยในฐานะอะไร แต่แบมก็เก็บเงียบ ไม่อยากจะเสียมารยาท ไว้กลับไปถึงบ้านถามสามีดีกว่า แล้วทั้งสามก็มาถึงบ้านของทอยและแบม ฟ้าเกาะแขนของทอยไปจนถึงในบ้าน ส่วนแบมเดินตามหลัง แบมรู้สึกโมโหอยู่เหมือนกัน แต่เธอก็เก็บอาการเอาไว้ อย่างเนียน ไม่ให้สามีเธอรู้ว่า เธอกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อไปถึงในบ้านแล้ว เออ นี่ฟ้า ห้องของคุณอยู่ตรงนั้นนะ เราจัดห้องไว้คุณเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ขอบคุณมากค่ะทอย ถ้างั้น คุณไปพักผ่อนได้เลยนะ คุณคงจะเหนื่อย นั่งเครื่องมา ฟ้าไม่เหนื่อยหรอกค่ะ นั่งเครื่องมาแป๊บเดียวเอง แต่ฉันง่วงแล้วค่ะทอย เราไปพักผ่อนกันเถอะค่ะ แหม คุณแบมคะ จะรีบไปนอนทำไม ถ้าคุณแบมง่วง ก็ไปนอนก่อนสิคะ ฟ้าบอกกับแบม ทอยหันมามองหน้าภรรยาสาวของเขา เขาเสียใจ ที่พาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้าน แบมก็เลยบอกกับฟ้าและทอยไปว่า ค่ะ ถ้างั้น ฉันไปพักผ่อนก่อนนะคะ เชิญพวกคุณคุยกันเถอะค่ะ สงสัย คงจะคุยกันอีกนาน เพราะไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่ แบมพูดเหน็บแนมแล้วก็เดินเข้าห้องไป ทอยรู้สึกว่า ภรรยาของเขา ต้องโกรธเขาแน่ๆ เพราะแบมไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนเลย แต่ฟ้าก็ช่างพูดจาฉอเลาะ แบมก็เลยไม่พอใจ ทอยไม่อยากเสียมารยาทก็เลยนั่งคุยกับฟ้า ฟ้าก็ขยับเข้ามานั่งใกล้ เออทอยคะ ตอนนี้ ฟ้า เลิกกับสามีฝรั่งแล้วนะคะ เหรอ ผมไม่อยากจะรู้เลย ค่ะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะทอย ทอยมองหน้าฟ้าทันที ฟ้าคุณพูดอะไร ผมมีภรรยาแล้วนะ ภรรยาของคุณ ฟ้ารู้นะว่าพวกคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็แค่อยู่ด้วยกันเฉยๆ ทอยก็เลยบอกว่า ถึงผมจะยังไม่แต่งงานกับแบมแต่เราสองคนก็รักกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาตลอด คุณอย่าทำให้ครอบครัวของผม แตกแยกกันเลยนะคะฟ้า ทอยทำไมคุณพูดแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เห็นคุณพูดแบบนี้เลย ก็นั่นมันเมื่อก่อนนี่ครับ คุณน่ะ หนีผมไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นเอง แล้วคุณจะมาทวงแบบนี้ได้ยังไงกัน เรื่องของเรามันจบลงแล้ว ทั้งสองไม่รู้หรอกว่า แบมแอบฟังทั้งสองคุยกันอยู่ เมื่อแบมได้ยินเช่นนั้น แบมก็ทั้งรู้สึกเสียใจ ที่ทอยบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า แต่อีกใจหนึ่ง แบมก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน ที่เขาบอกว่า เขามีภรรยาแล้ว และไม่อยากจะแตกหัก กับแบมซะด้วย แบมแอบอมยิ้มอยู่ในใจ ทอย เมื่อก่อนคุณรักฉันจะตาย ฉันรู้นะ ว่าคุณน่ะ ไม่รักยายแบมหรอก ทำไมครับ ทำไมคุณถึงคิดว่า ผมไม่ได้รักภรรยาของผม เราสองคนรักกัน อยู่ด้วยกันมีความสุขมาตลอด นี่ผมก็ขอร้องเขานะ ว่าให้คุณมาพักที่นี่ ถ้าเขาไม่อนุญาต คุณก็คงไม่ได้พักที่นี่หรอก ผมจะบอกให้ ที่ผมบอกเขาว่า คุณเป็นเพื่อนเก่า คือผมไม่อยากให้เขาคิดมาก ผมจะหาเวลาบอกเขาอยู่ ผมรู้ว่าวันนี้ เขาไม่สบายใจมาก ที่คุณมาพักที่บ้านของเรา แต่เธอก็ยังมีมารยาท เพราะแบบนั้นรักผม เธอจึงเชื่อใจผม ทอย นี่คุณเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยว่า คุณจะเปลี่ยนไป ใช่ครับ ผมเปลี่ยนไป เพราะผมกับแบม ไม่มีวันเลิกกันเด็ดขาด ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม ไม่มีวันจะทำให้พวกเราพรากจากกันหรอก แบมยืนแอบฟังอยู่ตรงนั้น เธอยิ้ม สามีของเธอเป็นคนดีมาก เธอก็เลยเดินออกมา ทอยคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่คุณยังรักแบม อ้าว แบม คุณยังไม่นอนหรอกเหรอ ยังค่ะ แบม แอบฟังพวกคุณคุยกัน ตายจริง เสียมารยาท ใครกันคะที่เสียมารยาท นี่มันบ้านของฉันนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็สามีฉัน คุณต่างหากล่ะ ที่เสียมารยาท เชิญคุณออกจากบ้านฉันไปเถอะค่ะ อย่ามาทำให้พวกเรา แตกแยกกันเลย ฉันกับทอยอยู่ด้วยกัน มีความสุข ไม่เคยทะเลาะกันเลย เมื่อคุณมาวันแรก ก็มาทำให้พวกเราขัดใจกันซะนี่ ฉันไม่โอเคนะคะ ฟ้ามองหน้าแบม เธอโมโหมาก จากนั้นเธอก็ลุกขึ้น ทอย ฉันจะกลับแล้วนะ จะกลับตอนนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ เชิญครับ ฟ้าคิดว่าทอยนั้นจะห้ามหลอน แต่ทอยนั้นไม่ได้ห้ามเลย เธอจึงเดินสะบัดตูดออกจากบ้านของทอยและแบมไป ทอยหันมามองหน้าแบม แบมครับ ผมขอโทษนะ ที่โกหกคุณ ว่าเขาเป็นเพื่อนเก่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทอย แบมเข้าใจคุณ ถ้างั้น เราไปพักผ่อนกันเถอะครับ ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ผมอยากจะนอนกอดเมียของผม ให้ชื่นใจสักหน่อย ได้ค่ะทอย จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็พากันเดินเข้าห้องไป ส่วนฟ้า ออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผู้หญิงแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะ แบมนึกในใจ จากนั้น แบมและทอย ก็นอนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข